สวัสดีครับท่านผู้ชมและก็สวัสดีแฟนคลับทุกท่านนะครับ และก็วันนี้ ก็ แอดมินมารีวิวให้ชมนะครับ ก็คือตู้เย็นขนาด 15 คิวนะครับ ดูใกล้ๆก่อน 15 คิว นะครับ ระบบ ทำความเย็นเป็นแบบ Inverter นะครับ เป็นระบบ Inverter ก็ราคาไม่แพงนะครับ อยู่ที่ประมาณ 17,000 นะครับ ตัวคุณสมบัติ อะไรต่างๆก็ เดี๋ยวก็จะอธิบายให้ฟังนะครับ นี่ก็ ตัวกล่องนี้นะครับ ทาง ห้างสรรพสินค้านะครับ เกี่ยวกับวัสดุก่อสร้างก็ได้บอกให้เก็บไว้นะครับ 14 วันนะครับ เผื่อสินค้า อาจจะ พังนะครับชำรุดหรือมีตำหนิ หรือว่า นะครับมีความผิดปกติในการผลิต นะครับ คือพูดง่ายๆก็เก็บกล่องไว้รอเคลมนั่นแหละนะครับ ก็เป็นของฮิตาชินะครับ แล้วก็มาดูนะครับด้านหน้าก็จะเป็น glass back นะครับ เป็นกระจกสีดำนะครับ น้ำหนักก็ประมาณ 74 กิโลกรัมนะครับ ก็เป็นของห้าง สรรพสินค้าชั้นนำนะครับ อุปกรณ์สร้างบ้านนะครับ ก็เป็นตู้เย็น 2 ประตูนะครับ ขนาด 15 คิว นะครับ ตัวกล่องนี้ก็ นะครับ เก็บไว้นะครับ รอเคลมเผื่อตู้เย็นมีปัญหานะครับ ก็แบรนด์ฮิตาชินะครับ รับประกันคอมเพรสเซอร์ก็ อยู่ที่ 10 ปีนะครับ ก็เป็นมาตรฐานของเครื่องใช้ไฟฟ้าปัจจุบันนี้เนาะ เพราะว่าแอร์เครื่องปรับอากาศผมก็ นะครับ รับประกันคอมเพรสเซอร์ 10 ปีนะครับ มาดูค่าไฟก็อยู่ที่ นะครับ 1,089 บาทนะครับ ต่อปี นะครับ ขนาด ค่าประสิทธิภาพนะครับ 275 หน่วยต่อปีนะครับ อันนี้คือ ฉลากเบอร์ 5 นะครับ ที่แจ้งไว้นะครับ ก็ขนาด 425 ลิตรนะครับ 15 คิวบิก ฟุตนะครับ นี่ก็คือ รายละเอียดนะครับของตู้เย็น ของฮิตาชินะครับ ตัวกระจกนี่เขาจะกันรอยขีดข่วนนะครับเขาจะ แข็งแรงนะครับ และสามารถ กันของแข็งกระแทกได้ครับ ตอนที่ผมไปเลือกนี่ พนักงานเขาจะกระแทกดูปั้ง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 นะครับ ก็จะกันรอยได้นะครับ ก็เป็น Inverter นะครับ Dual Fan Cooling นะครับ ก็จะเป็นระบบ Inverter นะครับ ซึ่ง ตัวพัดลมเนี่ย นะครับ ก็จะเป็นระบบพัดลมคู่ แล้วก็ ทำงานทำความเย็นแบบสม่ำเสมอตลอดเวลานะครับ นี่คือคุณสมบัติของ Inverter นะครับ ซึ่งจะประหยัด ค่าไฟอย่างมากนะครับ ก็ อยู่ที่นะครับ 1,089 บาท นะครับ ต่อปีนะครับ ก็ถือว่าประหยัดมากๆนะครับ เราก็มาดูข้างในกันเลยว่า เป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่คือภายใน นะครับ ของตู้เย็นนะครับ ที่เป็นระบบ Inverter นะครับ ตัว ทำน้ำแข็งนะครับ จะสะดวกสบายมากนะครับ ประหยัด ค่าน้ำแข็ง ถุงหนึ่งก็ 7 บาทถึง 10 บาทนะครับ ต่อวัน ถ้าเราขยันทำเองนี่ ผมบอกเลยครับว่าน้ำแข็งเราตัดเรื่องค่าใช้จ่ายออกไปได้เลย นะครับ ความเย็นก็สม่ำเสมอแล้วก็ ยอดเยี่ยมนะครับ นี่ก็คือ เราทำน้ำแข็งทิ้งไว้นะครับ เวลาเราอาจจะดื่มน้ำเย็นหรือว่าน้ำหวานนะครับ ก็สะดวกสบายนะครับ มีที่บิดเรียบร้อย ก็ใส่น้ำแข็งเยอะนะครับ ช่วงนี้ผมเอาออกไป ใส่น้ำดื่มนะครับ ก็เลย ค่อนข้างจะเหลือน้อยนะครับ นี่ก็คือ ระบบ 2 ประตูนะครับ วางของก็จะมีนะครับ ชั้นแช่ผักและเนื้อสัตว์นะครับ แล้วก็ชั้นวางนะครับ หลายชั้นนะครับ แล้วก็ชั้นล่างอีก1ชั้นนะครับ อันนี้ก็แช่ไข่นะครับ อันนี้ก็ใส่แล้วแต่อยากจะใส่นะครับ อันนี้ มันจะเป็นพวกน้ำดื่มนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นอาหาร หรืออะไรที่เราต้องการแช่เย็นหรือเก็บถนอมอาหารนะครับ ก็สรุปโดยรวมแล้ว นะครับ ใช้ดีนะครับ ตู้เย็น Inverter ประหยัดไฟนะครับ 2 ประตู ก็นี่ก็รีวิวให้ชมนะครับ คร่าวๆสำหรับตู้เย็น Inverter นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจก็ สอบถามกันได้นะครับ ใต้คลิป มีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวผมก็จะแนะนำ อีกทีนะครับ อาจจะไม่สะดวกในการ ถ่ายทำเท่าไหร่เพราะตอนเป็นเวลาคืนแล้ว ผมก็ถ่ายทำด้วยอุปกรณ์ที่มีนะครับ ก็ผิดพลาดอะไรก็ขออภัยสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ